ย้อนกลับไปที่เรื่องทนายอานนท์นำพา ถูกดำเนินคดีอะไรไม่ย้อนความนะครับ
หลายคดีค่ะเยอะ
อยู่ในคุกด้วยข้อหาอะไร ไม่ย้อนความนะฮะ ประเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน
แต่ที่เป็นประเด็นแต่ที่เป็นประเด็น
สรุปดีกว่า สรุปดีกว่าที่เป็นประเด็นที่เป็นประเด็น
ใช่แต่ที่เป็นประเด็น
ก็คือ ก็คือเรื่อง ทนายอานนท์ได้เขียนคำร้องด้วยลายมือตัวเอง
ค่ะ
แล้วยื่นต่อศาลอาญา
ค่ะ
โดยระบุว่าคืนวันที่สิบห้า
อืม
สิบห้ามีนานี่แหละ
ค่ะ
มีการย้ายไผ่ไม้โตโต้จากคุกฝั่งธนไปที่คุกคลองเปรม ปรากฏว่าคืนวันนั้นเองคืนวันที่ย้าย
กลางดึกคืนนั้นอืม
ยามวิกาล มีความพยายามจากเจ้าหน้าที่ ในคุกคลองเปรม ที่จะ นำตัวไผ่ไม้ไปควบคุมนอกแดนหมายถึงนอกแดนเอ่อนอกแดนสองนอกแดนสอง
แดนสอง แดนสองที่เอามาคุมตัวไว้ที่เรือนจำกรุงเทพ
นะครับนะครับ มีความพยายามที่จะเข้ามาคุมตัวไผ่ไม้ไป ออกนอกแดนสองถึงสี่ครั้งด้วยกันครั้งแรก พยายามเข้ามาคุมตัวสามทุ่มครึ่ง เมื่อไม่ยอมเมื่อไม่ยอม
กลับมาใหม่
ถอยไปก็กลับมาเป็นครั้งที่สองตอนห้าทุ่มสี่สิบห้า
ห้าทุ่มสี่สิบห้า ไม่พอหลังเที่ยงคืนสิบห้านาทีใหม่รอบ
ปรากฏว่าไผ่ไม้ไม่ยอมเยอะทุกคนก็หวาดกลัวทุกคนก็ตกใจอะไรกันยังไงกลางดึกกลางดื่น
ค่ะ
เจ้าที่บอกจะเอาไปตรวจโควิดเขาก็ย้อนว่าทำไมตรวจโควิดกันกลางดึกกลางดื่น
ค่ะ
ครั้งที่สามย้อนกลับมาอีกตอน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 หลังเที่ยงคืนก็คือ
หลังเที่ยงคืนไปสิบห้านาที
ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งห้า
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งห้า ของวันที่สิบหกแล้วล่ะ
ใช่หลังเที่ยงคืนละ
เมื่อไม่ยอมก็ถอยไปแล้วก็กลับมาอีกเป็นครั้งที่สี่ก็คือตีสองครึ่ง
สี่รอบ
ของวันที่สิบหก
ค่ะ
อานนท์บอกว่ามันผิดสังเกตมันผิดปกติ ทำกันได้อย่างไรรู้สึกไม่ปลอดภัยขอความคุ้มครองช่วยชีวิตเราด้วย
ค่ะ
เรื่องก็ยาวสิครับศาลอาญาเปิดไต่สวนทันที
เมื่อวาน
เมื่อวานไต่สวนผบ.คุก
ค่ะ ทนายอานนท์ค่ะ
ของเปรม และไต่สวนทนายอานนท์วันที่ยี่สิบสองมีนาคมนัดไต่สวนรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
และไต่สวนไผ่ไม้
ไผ่ไม้ด้วยนะคะต้องเอาตัวไปด้วยนะคะเพราะถูกกล่าวถึงถูกอ้างถึง
นะครับ เมื่อวานอธิบดี และรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ค่ะ
ไฮไลท์ก็น่าจะอยู่ที่คุณหมอ
คุณหมอวีรกิจหานปริพันธ์ค่ะรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยแหละ
เป็นฝ่ายปฏิบัติการด้วย
ฝ่ายปฏิบัติการและสามารถเล่าทุกช็อตทุกเหตุการณ์ด้วยว่าอะไรอย่างไร
ครับครับเมื่อวานคุณหมอวีรกิจก็พยายามจะเล่าเหตุการณ์คืนวันนั้นคืนวันที่สิบห้านะครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็ในเมื่อ เราเสนอข่าวทางฝั่งอานนท์ก็ต้องเสนอข่าวทางฝั่งกรมราชทัณฑ์เขาบ้าง
ใช่ค่ะเขาพยายามจะยืนยันว่าเป็นการตรวจโควิดจริงๆไปฟัง
เอาละครับ ไปฟังคุณหมอวีรกิจฮะ
เชิญค่ะ
เป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ฝ่ายปฏิบัติการและในขณะเดียวกันก็เป็นแพทย์โดยวิชาชีพทั้งที่เป็นผู้รับผิดชอบการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดในเรือนจำและทัณฑสถานนับตั้งแต่การมีการปรากฏของโรคระบาดโควิดขึ้นในประเทศไทยนั้นนะ ก็ปรากฏว่า เราได้มีการควบคุมไปตามระเบียบนโยบายของประเทศ ก็คือระเบียบของสาธารณสุขอย่างชัดเจนมีผลปรากฏที่เป็นที่ยอมรับคือเราไม่มีผู้ติดต่อโรคโควิดระหว่างบุคคลในเรือนจำเลยมีแต่เพียงกลุ่มที่ติดมาจากภายนอกและเราตรวจพบและแนะนำแยกไปรักษายังโรงพยาบาลภายนอกก่อนที่ได้ทราบแล้วนั้น ในรายดังกล่าวที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวนั้นเกิดเนื่องมาจากว่าเรามีผู้ต้องขัง ที่ศาลมีคำสั่งย้ายตามคำร้อง เนื่องจากผู้ต้องขังเหล่านี้เนี่ยไปจำ ไปต้องขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรี เนื่องจาก แล้วก็ศาลได้รับคำร้องให้ย้ายกลับมาคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งมาถึงในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีใกล้ทุ่มนั้นนะ เมื่อเข้าสู่กระบวนการแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการจำแนกก็คือจำแนกผู้ต้องขัง รายใหม่ซึ่งทุกรายก็เข้าสู่กระบวนการคัดกรองโรคโควิดก็จะเข้าไปสู่แดนกักกันซึ่งอยู่ในบริเวณแดนสองนั่นเองซึ่งจะมี พื้นที่แต่ละห้องแต่ละห้องตามวันที่ที่เข้ามานะครับ เนื่องจากสามรายเนี่ยเป็นกลุ่มรายพิเศษเหมือนมาจากสมุทรสาครเหมือนมาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมีการพบการระบาดหนักก็คือพื้นที่เขตอำเภอบางบอนอำเภอบางแค นะครับเขตบางแคจังหวัดกรุงเทพและพื้นที่เรือนจำพิเศษนั้นก็ติดต่อกับเขตบางแคคือเขตบางบอน จึงได้มีการประสาน แจ้งหลังจากที่รับตัวแล้วเนี่ยจากทางเจ้าหน้าที่พยาบาลของเราเนี่ยไปแจ้งทางผู้คุมเจรจา กับทาง ผู้ต้องหาที่เข้ามาใหม่สามรายขอร้องให้ย้ายไปอีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ในแดนเดียวกันนะครับในแดนตึกเดียวกันและขอร้อง การขอร้องนั้นปรากฏว่าไม่เป็นผลจะเนื่องด้วยเหตุผลประการใดนั้นก็อาจจะเป็นเรื่อง
เอาละครับเอาละครับ เมื่อวานคุยยาวนะครับเอาเป็นว่า
ใช่ชี้แจงละเอียดยิบ
เอาเป็นว่าคุณหมอวีรกิจเนี่ยนะครับก็บอกว่า แกนนำราษฎรทั้งสามคนไผ่ไม้โตโต้ถูกเคลื่อนย้ายจาก คุกฝั่งธน มาที่คุกของเปรมมาถึงคุกของเปรมตอน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ค่ะ
ก็มีการซักประวัตินู่นนี่นั่นตามระเบียบตามขั้นตอนนะครับจากนั้นก็นำตัวไปขังรวมกับผู้ต้องขังอื่นที่แดนสองซึ่งใช้เป็นสถานที่กักกักกักกันโรคเพื่อรอตรวจคัดกรองโควิด จากนั้นคุณหมอก็บอกว่าสักสามทุ่มกว่า
ค่ะ
ก็สอดคล้องกันนะก็สามทุ่มเศษๆสามทุ่มกว่าๆก็จะมีเจ้าที่ไป
ใช่ค่ะมีเจ้าหน้าที่ไปเจรจา
พยายามที่จะนำตัวบุคคลทั้งสามไปตรวจโควิด
อ้างว่าจะนำตัวออกมาข้างนอกเพราะเวลาตรวจโควิดต้องมาในพื้นที่โล่งแจ้ง
โอเค โอเค ทีนี้ ข้อมูลหลังจากนั้นมันก็สอดคล้องกันหมด
ค่ะ
คุณหมอวิรกิจยืนยันว่าก็เป็นไปตามระเบียบปกติ
ยืนยันและตรวจยามวิกาลได้และเป็นการตรวจโควิด
เอาละครับ